สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ได้มาบ้านน้องค่ะ เป็นวันที่ 23 ของเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ อากาศสดใสมากเลยวันนี้ค่ะ ก็ยืนอยู่ที่ริมน้ำสระน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แก่แล้วก็ไปตามวัยของคนแก่เนี่ยนะคะ วันนี้แดดจ้ามากค่ะ แดดจ้ามากๆเลย ดูแม่น้ำสินิ่งนะ แม่น้ำแควน้อยนะคะ นิ่ง สระน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นั่งเล่น ยังไม่อยากลงไปไหนค่ะ แดดก็ร้อนมากเลย อู้ย แดดร้อนค่ะ ตอนนี้ 11 โมงครึ่งแล้วมั้งเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ แดดจัดจ้ามากเลย ร้อนเผาๆเลย สุดๆนะคะ ร้อนสุดๆเลยนะคะ เนี่ย ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก อากาศปลอดโปร่งค่ะ น้ำนิ่ง ทุกอย่างนิ่งหมด อากาศก็ยังนิ่งเลยค่ะ นี่เป็นหน้าฝนนะ ไม่ใช่หน้าร้อนนะคะเนี่ย โอ้โห แดดร้อนมาก เวียนหัวเลย นี่ นั่งสบายๆนะคะ ค่ะ ใครจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ร้อนจะตาย ถ้าอาบตอนเช้าก็ไม่ว่ากัน แดดร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ สบายๆอยู่ในนี้นะคะ ค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ริมสระ ไปไหนเสียมาตรงนี้ค่ะ เดินกระเพลกกระเพลกอยู่เนี่ยค่ะ ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ล้มทับมาเนี่ย ขาแข้งก็ไม่ค่อยจะดี เดินกระโผลกกระเพลกอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่หายสักที ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเส้นมันซ้น เส้นมันขดนะ ก็เลยกินอยู่กินยามาจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย เดินไม่ค่อยดีเลย กระโผลกกระเพลกอยู่เนี่ยค่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> เอาค่ะ เอาแค่นี้นะคะ วันนี้เซลฟี่นิดหน่อยค่ะ